พยากรณ์ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีกรกฎนะครับในเดือนสิงหาคม 2568 นะครับชาวกรกฎเนี่ยราศีปูนะจ๊ะ ปูจ๊ะปูจ๋านะครับมาแล้ว <laughs> กรกฎเนี่ย <coughs> เป็นเดือนที่ จะบอกว่า ครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังนะครับก็จะมีความ ละไม้คล้ายคลึงกันแต่จะต่างกันนิดๆหน่อยนิดๆหน่อยนะครับไม่มากไม่มากแต่ส่วนใหญ่จะคล้ายคลึงแล้วก็ทรงๆนะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก นะครับเอาเรื่องแรกก่อนเกี่ยวกับเรื่องของ การงานดีกว่านะครับเพราะการงานเนี่ยมันจะเป็นเดือนที่คุณ จะต้องเจอกับ สภาวะการที่ต้องแก้ปัญหาเป็นหลักนะครับ การงานจะมีปัญหาก็คือมันไม่ใช่เพิ่งมีหรอกมันเป็นปัญหาเก่าๆละปัญหาที่บางคนอาจจะเจอปัญหานี้แล้วนะในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงปลายเดือนเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงาน หรือจะเป็นปัญหาเรื่องคน เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับ ดาวการงานของราศีกรกฎคือดาวอังคารนะครับ อังคารเนี่ย เดินไปเล็งกับดาวเสาร์คู่ศัตรู ตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเรื่องงานของคุณอาจจะมีปัญหาก่อนหน้านี้ มีการกระทบกระทั่งกับ เพื่อนร่วมงาน หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะหัวหน้านะครับ บางคนนะ ย้ำว่าบางคนถึงขั้น ออกจากงานนะครับ บางคนถึงขั้นออกจากงานบางคนเปลี่ยนงานนะครับ บางคนเปลี่ยนงานหรือบางคนเนี่ย งานมีปัญหา ไม่ได้มีปัญหากับคนหรือกับอะไรทั้งสิ้นแต่งานมีปัญหาทำงานผิดพลาด ต้องตามแก้ตามล้างตามเช็ดกัน เหน็ดเหนื่อย นะครับอารมณ์เนี้ยยังอยู่ <laughs> แล้วก็จะอยู่ทั้งเดือนด้วยนะบอกกันอย่างนี้แล้วกัน แต่มันก็จะมีจุดที่ ดีแล้วกันมันก็มีจุดที่ดีแหละนะครับคนเรามันไม่ได้แบบโอ้โหมีเรื่องอะไรมาแล้วก็จะเหนื่อยจะซวยกันทั้งเดือนนะไม่มีหรอกนะครับมันจะมีจุดที่ ดีๆให้พูดถึงอยู่เหมือนกันนะครับอาทิเช่นเรื่องของเงินเงินทองทอง <laughs> เรื่องการเงินดวงดาวเนี่ยถือว่าดีนะกรกฎนะ เพราะฉะนั้น ชาวกรกฎที่ฟังอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีกรกฎ หรือลัคนากำเนิดเป็นกรกฎก็ตาม คุณต้องพิจารณาแล้วนะว่าเอ๊ะตอนนี้เป็นไงการเงินดีขึ้นไหมดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นไหม เพราะว่าณขณะนี้ดาวการเงินเนี่ย ก็ทับลัคนาราศีนะ เงินทับลัคนะ คุณต้องได้เงินแล้วนะ ใคร ถ้าใครยังไม่ได้ต้องพิจารณาแล้วนะ คุณต้องมีเกณฑ์ได้เงินน่ะคือการเงินต้องดีเอาอย่างนี้ดีกว่าต้องดีขึ้นกว่าที่เป็น นะครับดีขึ้นกว่าช่วงแบบ กรกฎาคมอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเนี่ยกรกฎาคมนี้การเงินแบบยับนะต้องบอกอย่างนี้ นะครับดาวการเงินเป็นวินาศนะยับอยู่นะครับ พอช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมเริ่มดีขึ้นนะว่าดาวการเงินทับลัคนาราศีนะครับครึ่งเดือนแรกของสิงหาคม ครึ่งเดือนแรกของสิงหาคม ก็ยังดีอยู่ นะครับและถ้ายังดีไม่สะใจนะครับครึ่งเดือนหลังเนี่ยโอ้โหใช้คำว่า ดีแบบ นะ อลังการแล้วกัน <laughs> คำนี้นะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยจะเคลื่อนนะเป็นเกษตราธิบดี นะครับแปลว่ามั่นคงสมบูรณ์ อยู่ในเรือนการเงินแล้วอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับกระเป๋าตังค์มันฟูอ่ะนะมันได้เงินได้เงินเยอะบอกงี้เลย ตั้งแต่วันที่17สิงหาคมเป็นต้นไป กรกฎนี่ถือว่า รวยเป็นราศีรวยนะบอกงี้นะครับ หลังแต่ต้องวันที่17ก่อนนะ <laughs> ต้องวันที่17ก่อนนะเอ้ยไม่ใช่บอกจะรวยนี่แบบโอ้โหนะเก่งเลยเป็นไงกรกฎเก่งรอเลยเดี๋ยวหวดเลย16นี้เป็นไงปรากฏว่า16เนี่ยดาวยังไม่ย้าย <laughs> ดาวการเงินย้ายวันที่17ไง ย้ายเป็นเกษตรวันที่17นะครับก็ดีครับแล้วจะเล็งกับราหูก็โอเคก็พอเข้าใจได้ว่าคุณอาจจะต้องแบบเอ้ยมีเรื่องให้ใช้จ่าย ใช้จ่ายอะไรใช้จ่ายกับเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยใช้จ่ายไปเรื่องสมมติบางคนเนาะเที่ยว นะครับเรื่องเที่ยวบางคนชอบดื่มแอลกอฮอล์บางทีอาจจะแบบซื้อเหล้าแพง <laughs> นะครับใช้จ่ายไปเรื่องของกินเที่ยวอะไรแบบพวกนี้นะครับก็ธรรมดาเนาะเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่ก็พยายาม balance นะครับให้เราไม่เดือดร้อนนะครับซึ่งเชื่อว่าจะ balance ได้นะเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับก็ ใช้ได้ไม่แย่เลยไม่แย่เลยนะครับการเงินจะดีขึ้นครับ การเงินดีขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ การงานการเงินก็ประมาณนี้ความรักเนี่ย เราบอกอย่างนี้ว่า มันเป็นเดือนที่ คน ที่โสดอยู่หรือจะมีคู่ก็ตามแหละนะครับมันก็ต้อง พิจารณากันทั้งคู่เลยเพราะว่า เรียนตามตรงว่ามันจะต้องมี เหตุปัจจัยบางอย่างทำให้เกิดปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่นะครับ หมอแมนไทยอย่างนี้ก็ให้ทายไว้เป็น guideline เนาะคุณก็ดูแล้วกันว่าอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงนะครับ มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรักนะครับทะเลาะกับแฟนนะครับมีเกณฑ์เนี่ย ร้ายแรงสุดก็คือเกิดการแยกทางกันเลยนะครับต้องพูดกันอย่างนี้นะครับดาวคู่ครองคุณคือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เนี่ย มีการพักองศา หยุดนิ่งจนถอยหลังข้ามราศีจนเข้าสู่ในภพมรณะของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ครองโคจรเข้าภพมรณะมรณะแปลว่าสิ้นสุดมรณะแปลว่าตายจาก เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นได้ทั้งหมดหรือ เจ็บป่วยนะครับมรณะแปลว่าการเจ็บป่วยนะ อย่างใดอย่างหนึ่งอะนะครับ ยกเว้นว่าคู่ของคุณจะเป็นชาวต่างชาติ มีคู่เป็นฝรั่งอะพูดง่ายหรือเป็นอะไรต่างชาติอะมีต่างชาติเป็นเอเชียก็ได้ต่างชาติ ถ้ามีคู่เป็นต่างชาตินะครับ เขาเรียกว่าอิทธิพล ที่ร้ายๆเนี่ย จะลดลงครึ่งหนึ่งถูกบั่นทอนไปครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเท่ากับว่าเหมือนเราแก้เคล็ดไปในตัวแล้วนะครับปัตตนิมรณะเนี่ยแฟนต่างชาติเนี่ยมรณะแปลว่าต่างชาตินะ มรณะมีหลายความหมายมรณะนะฟังให้ดีนะ มรณะแปลว่า สิ้นสุด นะครับยุตินะครับ มรณะแปลว่า ตายจากนะครับ มรณะแปลว่าเจ็บป่วย มรณะแปลว่าต่างชาติและมรณะแปลว่า มรดก ใน5ความหมายเนี่ย จะต้องเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ เกี่ยวกับคู่ของคุณนะเกี่ยวกับคู่ของคุณนะนี่เน้นย้ำให้ นะครับส่วนคนโสดล่ะ คนโสดเนี่ย ดาวรักใหม่เนี่ย คือดาวอังคาร ปรากฏว่าอังคารเนี่ย โคจรเล็งกับดาวเสาร์ ตั้งแต่วันที่27กรกฎาคมที่ผ่านมา จะอยู่ถึงวันที่22สิงหาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยอังคารจะเล็งกับเสาร์เนี่ยต่อสู้ฟาดฟันกันเนี่ย โอ้โหถึงวันที่22สิงหา ถ้าเกิดคนโสดแล้วจะเจอคนถูกใจมีรักใหม่นะระมัดระวังความสัมพันธ์ที่จะยุติลงอย่างรวดเร็วไม่ทันได้ ต่อเนื่องกัน ไม่ทันได้พัฒนาความสัมพันธ์เลย พัฒนาไปปุ๊บเจอต่อปั๊บเลยนะครับแยกทางเลย <laughs> คราวนี้ แล้วอะไรที่มันจะอะไรล่ะที่มันทำให้แบบเกิดขึ้นแล้วก็ จบอย่างรวดเร็วอ่ะเช่นคุณไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วอ่ะเขามีคู่อยู่แล้วอย่างเงี้ย สมมุติคุณเป็นสุภาพสตรีคุณไปเจอผู้ชาย ดันมีเมียอยู่แล้วอย่างงี้เซ็งเลยเห็นไหมไม่รู้อ่ะมันจะบอกเราหรือไม่บอกเราก็ตามแต่ละนะครับ สองนะครับ เจอกันไม่ทันไรมีเหตุให้ต้องแยกจากกันไป นะหรือเจอกันแค่ ในความเป็นไปไม่ได้อ่ะ นะครับเช่นแบบว่าอุ้ย เจอแฟนต่างชาติเขามาเมืองไทยเขาอยู่แค่เท่าไหร่3 อาทิตย์ <laughs> อะไรได้วีซ่าท่องเที่ยวมาอะไรอย่างงี้อยู่3 อาทิตย์คุณเกิดไปปิ๊งปังกัน ถูกตาต้องใจกันแต่สุดท้ายเขาก็ต้องกลับประเทศเขาไป ระวังเจอสแกมเมอร์ <laughs> นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้มันจะมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะมันก็จะจากกันไปนะ นั้นคุณต้องก็ดูให้ดีอะ ดวงคู่ครองช่วงนี้มันไม่ค่อยดีไง คนที่ เจอกันอยู่ด้วยกันก็อาจจะมีกระทบกระทั่งหรือมีแบบ คู่ครองคุณอาจจะเจ็บป่วยก็ได้ไม่สบายอะไรเงี้ยนะคือความรักดวงความรักมันไม่ค่อยดี นะครับนะผนวกรวมไปกับดวงคนที่ทำธุรกิจด้วยย้อนกลับไปเรื่องงานนิดนึงคนที่ทำธุรกิจนะแล้ว มีหุ้นส่วนโอ้โหระวังทะเลาะกับหุ้นส่วนนะถึงขั้นแยกทางใครทางมันเลยนะ หุ้นส่วนใครลงหุ้นกันอยู่ดีๆเนี่ย เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะทะเลาะกัน นะครับแล้วก็ convert ภาษาวัยรุ่น 90 บอก <laughs> convert ทางใครทางมันแยก อะไรอย่างนี้ ไม่รู้แยกกันด้วยอะไรด้วยแบบ ทัศนคติไม่ตรงกันอุดมการณ์ทางธุรกิจไม่ตรงกันหรือโดนโกง <laughs> แล้วแต่นะครับ แต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ นะครับเรื่องของธุรกิจนะนี่ไปแตะเรื่องงานเรื่องธุรกิจนิดหนึ่งนะครับส่วนความรัก แน่นอนเป็นอย่างนั้นแหละ นะครับ นอกจากอะไรนอกจากว่า คู่ของคุณเนี่ยหรือว่าหุ้นส่วนของคุณเนี่ย เป็นชาวต่างชาติ เป็นชาวต่างชาติ เพราะว่ามันเหมือนกับ มันถูกแก้ดวงไปโดยปริยายแล้วอ่ะ เขามรณะมาอยู่แล้วอ่ะเห็นป่ะ พอดวงเข้ามรณะปุ๊บเนี่ยกลายเป็นไม่แย่อย่างนี้ไม่แย่เอาตัวรอดได้เลยนะครับ ก็ต้องแยกกันเนาะ แยกประเด็นกันให้ชัดเจนนะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องสุขภาพแล้วก็โชคลาภนะ สุขภาพกรกฎ มีบ้างเล็กน้อยนิดหน่อยแต่ไม่มาก นะครับโรคเก่าๆ กำเริบนะครับไม่กำเริบหรอกก็คืออยู่กับเราอะ <laughs> นิดๆหน่อยๆนะครับไม่มาก เอางี้โรคเก่าเนี่ย ไม่ได้กำเริบนะ ก็แสดงอาการนิดหน่อยแต่ไม่ได้หนักหน่วงนะครับ ส่วนโรคใหม่ยังไม่ปรากฏแต่เรื่องโรคเรื่องอะไรพวกนี้ นะครับ ก็ไม่ต้องมาซีเรียสอะไรกับหมอดูมาก เพราะอะไร เรื่องสุขภาพอย่าถามหมอดู ไปถามหมอรักษาคนไข้ชัวร์ที่สุด นะครับบางคนนี่ <laughs> เป็นไงอยากรู้ว่าเป็นโรคอะไรที่น่ากลัวเป็นไงไปถามหมอดู หมอดูบอกได้นะ เพราะว่าดวงดาวทุกดวงดาวเนี่ยมันมีโรคทั้งหมด นึกออกไหม มีโรคทั้งหมดเลย อาจจะ เอาใบให้กันนิดนึงก็ได้ ดาวมฤตยูที่เป็น11แก่ลัคนาอยู่ตอนนี้ จริงๆแล้วมฤตยูเนี่ยเขาแปลว่ามะเร็งนะครับ แต่ด้วยความที่เขาแค่มาโยกสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะยังไม่เป็นแต่ว่ามันก็มีความสุ่มเสี่ยงในอนาคตบอกงี้แล้วกันอย่างนี้คือเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกไงเดี๋ยวจะหาว่าไม่ทายอ่ะ ก็ไม่ได้ใช่ไหม ก็ เป็นประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแต่อีกนานน่ะ อีกนานเพราะมฤตยูเดินทีนึง7 ปีเห็นไหม เขากว่าจะถึงราศีคุณน่ะ <laughs> ตอนนี้ก็14บวกอีก5 19 ปีใช่ไหม กว่าจะมาทับราศีกรกฎอ่ะ นานเพราะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆบางทีอาจจะตรวจเจอชิ้นเนื้อแต่ว่าชิ้นเนื้อนั้นไม่เป็นมะเร็งไม่ใช่เนื้อร้ายก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างอื่นไม่น่าห่วงอะไรนะครับส่วนเรื่องโชคลาภล่ะ <laughs> โชคลาภนี่วันที่1ไม่พูดถึงเนาะผ่านมาแล้ว วันที่16นะ โอ้โหดาวโชคลาภเนี่ยอังคารไปเจอกับดาวเสาร์โอ้โหเอาเป็นว่าคุณก็พิจารณาจาก อะไรที่มันชำรุดเสียหายหรือปัญหาอุปสรรครอบตัวนั่นแหละเอามาเป็นโชคเป็นลาภได้เขาเรียกว่าลาภจากความทุกข์ลาภจากปัญหานะครับกรกฎก็ จะได้ก็ต้องได้อย่างนี้แหละ นะครับ จุดเดียวแหละที่ จะถือว่าเด่นไหมก็ ยังบอกไม่ได้ นะเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปที่เจาะเรื่องโชคลาภในแต่ละคลิปที่หมอแมนทำให้แล้วกันแต่บอกว่าอย่างนี้ ว่าคุณถ้ามีอะไรที่มันแบบเป็น ของที่ชำรุดเสียหายหรือเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรต่างๆอะไรที่มันติดขัดในชีวิตเนี่ยคุณสามารถดึงจุดนั้นน่ะ พิจารณาตัวเลขจากสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นนำมาเป็นโชคเป็นลาภได้ ถ้าเกิดรถชนสมมติอันนี้พูดให้เห็นภาพเกิดรถชนถ้าเกิดรถชนก็เอาเลขทะเบียนรถมาซื้อแค่นั้นแหละนะครับประมาณนั้นนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาราศีกรกฎในเดือนสิงหาคม68ครับ